โดย Elephant Studio
ถึงซานต้า ขอบคุณนะคะเรื่องตุ๊กตา ดินสอแล้วก็ปลา อีเตอร์แล้ว แต่หนูไม่ได้ตั้งใจจะรบกวนคุณ แต่ตอนนี้หนูมีเรื่องด่วน มันมีรอยร้าวอยู่ในห้องหนู ป้าชารอนบอกว่ามันก็แค่รอยร้าวธรรมดาแต่ หนูรู้ว่ามันไม่ใช่ เพราะตอนกลางคืนมันมักจะมีเสียง ดังนั้นได้โปรด ขอร้องรบกวนส่งใครก็ได้มาซ่อมมันที จะเป็นตำรวจก็ได้หรือว่า เดี๋ยวมานะคะ ขอบคุณค่ะ ซานต้า
อืมโอ้ อา เออเออโอ้โอ้ เออโอ้ อืม ฮึโอ้ พอจะมีแอปเปิลมั้ย ที่ฉันนึกตอนนี้ก็มีแค่แอปเปิล ฉันชอบแอปเปิลนะ สงสัยหิว ไม่เคยหิวขนาดนี้เลย เออโอ้ โอ้โอ้ ดูมันสิ
คุณโอเคไหมคะ
พอดีพลิกไปพลิกมาตั้งหลายตลบเลยเด้งไปถึงห้องสมุดเลยละ ปีนขึ้นมาเนี่ยแทบตาย
คุณเปียกไปทั้งตัว
ตกไปในสระว่ายน้ำ
ไหนบอกว่าห้องสมุด
มีสระว่ายน้ำด้วย
คุณเป็นตำรวจไหม
ทำไม หนูแจ้งไว้เหรอฮะ
คุณมาซ่อมรอยร้าวที่ห้องหนูใช่ไหม
รอยร้าวไหนโอ้ยโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
คุณไหวหรือเปล่า
เออ ไม่เป็นไรสบายดีสถานการณ์เป็นปกติดีนะโอ้ยโอ้ อ๋อ โอ้ เออ ยังไม่รู้เลยกำลังปรับตัวอยู่นะ มันทำให้หนูกลัวเหรอ
เปล่าค่ะ แค่มันดูแปลก
เปล่าเปล่ารอยร้าวในห้องนะหนูกลัวใช่ไหมะ ถ้างั้นไม่มีเวลาแล้ว ฉันคือด็อกเตอร์ทำตามทุกอย่างฉันบอกนะห้ามทำอะไรซอกแซกแล้วก็ ห้ามหนีด้วย โอ้ไอ้เจ้าโอ้เออ
ๆ ไหวไหมคะ
เออ ครั้งแรกก็งี้แหละ จะเดินให้ดีขึ้นยังไงฮะ